สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง AFK Gamer เช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม sealm ครับ เกมที่ทุกคนรักนะฮะรักมากครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับทำไกด์นะครับ เรื่องอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ ชุดอุปกรณ์นะฮะว่าเราจะทำชุดฟ้าดีหรือทำชุดม่วงดีครับพี่อาวุธทำยังไงดีครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไกด์ให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเลเวล20เลเวล30แล้วก็เลเวล40 ขึ้นไปนะครับทำยังไงดีนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยอันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับก็ผมเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะหรือว่าใครมีวิธีการที่ดีกว่านี้หรือยังไงก็สามารถแชร์บอกกันได้นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยโอเคนะครับสำหรับช่วงเริ่มต้นนะครับก็คือประมาณเลเวล1ถึงเลเวล25เนี่ยนะครับของสวมใส่ของเรานะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยฮะไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือของที่
Okay.
drop จากมอนนะครับเวลาเราทำเวลทำ quest นะฮะ
Okay.
ของที่ drop จากมอนน่ะเราได้สีไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะฮะหรือสีฟ้านะครับเอามาตีบวกเลยตีบวกไปเลยครับตีบวกใส่ไปก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อรองเท้ากางเกงหมวกอะไรยังไงก็ใส่ไปเลยฮะตีบวกไปเลยตีบวกเท่าที่จะบวกได้ฮะบวก7ก็ได้บวก8ก็ได้หรือจะบวก5บวก6ก็ได้ใส่ไปก่อนนะครับจนเราเลเวล25นะครับพอเราเวล25แล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดถัดไปนะครับโอเคเนาะอันนี้สำหรับเบื้องต้นนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงเลเวล25ขึ้นไปนะครับว่าเราจะใส่ชุดแบบไหนดีโอเคอ่ะครับสำหรับช่วงเลเวล25ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณ26ถึง36นะครับผมจะใช้ชุดนี้เลยนะครับคือชุดนี้เนี่ยได้มาจากไหนนะครับบอกก่อนว่าชุดนี้นะครับได้มาจากการ craft นะครับเราต้องไป craft อาวุธก่อนคือที่ NPC ครับแมนเมืองอีลิมนะครับพวกชุดเนี่ยนะครับเราสามารถ craft ได้ตอนเลเวล26นะครับ26เนาะส่วนมีดเนี่ยเราสามารถ craft ได้ตอนเลเวล27นะครับแล้วก็มันจะมีนิดนึงก็คือสำหรับมือใหม่ครับเราต้องระวังนะครับว่าวัตถุดิบในการ craft ชุดเนี่ยเราจะใช้เจ้าตัวนี้นะตัวนี้เลยก็คือเจ้าขนนกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ quest ไปเนี่ยได้กล่องมาเนี่ยเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเอาอันไหนเพราะนั้นเราต้องเลือกขนนกนะครับเพื่อที่จะเอาขนนกไป craft ชุดแล้วก็ผมใช้ชุดนี้แหละนะครับบวกไปบวก8บวก9บวก7นะครับประมาณนี้อาวุธผมจะบวกเยอะหน่อยรู้สึกจะบวก9มั้งตอนที่ผมใช้นะบวก9นะครับก็ใช้ชุดนี้ยาวๆเลยนะครับจนเราเลเวลประมาณ 35 36 นะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับช่วงเลเวล 36 ถึงช่วงเลเวล 42 43 ประมาณนี้เนาะ ผมใช้ของ craft เหมือนเดิมครับ ผมใช้ชุด craft คือ craft ม่วงตัวนี้ครับ craft ได้ที่ NPC นะครับ เมืองอีลิมนะครับ ชื่อ craft แมนเหมือนเดิมเลยนะครับ craft เหมือนเดิมเลย แต่ว่า คราวนี้เนี่ยเราจะใช้วัตถุดิบที่เยอะมากขึ้นนะครับ คือเราจะใช้ขนนกเยอะมากขึ้น มีไอ้เจ้าตัวสีม่วงๆแมงมุมเพิ่มมาด้วยนะครับ ผมก็ craft ไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ส่วนอาวุธนะครับ ผมจะเปลี่ยนมาใช้อาวุธเจ้าตัวมีด dagger สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เนาะส่วนเรื่องชุดเนี่ยนะครับ ชุดเนี่ยตอนผมใส่เนี่ย ผมใส่ประมาณบวก8บวก9นะครับ แต่ถ้าใครมีกำลังหน่อยก็บวก10 ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนมีดเนี่ยค่อนข้างสำคัญนิดนึง เจ้ามีดตัวนี้เนี่ย ตอนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้บวก13นะครับบวก13 เลยนะครับ เพราะว่า เราต้องคำนวณ damage เราเนาะก็คือเวลาเราเลเวลมอนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเลเวลมอนเนี่ยให้มันสักใช้2 skill monster ตายอ่ะ2ถึง3 skill ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็มันก็ต้องบวกประมาณ 12 13อะเนาะจะทำให้เรา skill แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงสำหรับ
Okay.
เลเวล36 ถึงช่วงเลเวล42 43 ผมก็จะใช้ชุดนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับสำหรับช่วงเลเวล40 ขึ้นไปเนาะ ผมจะใช้ชุดไหนครับก็คือช่วงเลเวล40 ไปจนถึง 50 เลยเนี่ย ผมจะใช้ชุดนี้ครับ ชุดที่ผมใช้อยู่เนี่ยประจำตอนนี้เลยนะฮะ มีนิดนึงก็คือมีดนะครับ มีดผมเปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้เจ้ามีดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้ตอนเลเวล41 ครับ นะครับ คุณใช้มีดตัวนี้ได้เลยนะครับ คุณจะบวก 12 บวก 13 หรือว่าบวก 14 ก็ได้นะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ผมบวก 15 เลยเนี่ย คือเพราะว่าผมได้ประเมินดีมาก นะครับ ผมประเมินได้ P d e p e n ก็คือเจาะเกราะเนี่ย 120 เลย แล้วก็ค่า P attack เนี่ยบวกอีก 1.9% นะครับ คือมันออฟดีเนาะ เราก็เลยบวก 15 ไปเลย แล้วผมก็ กะว่าจะใช้มีดตัวเนี้ยยาวๆเลยนะครับ ยาวๆเลยข้ามไปเลยนะครับ ส่วนชุดนะครับ ผมก็ยังคงใช้ชุดเดิมนะครับ แต่ว่าผมก็จะมีแผนว่าผมจะบวกเจ้าตัวเนี้ยไปประมาณสักบวก 12 นะครับ ผมจะทำชุดพวกนี้บวก 12 เลยนะครับ บวก 12 เลย ดัน 4 ชุดเนี้ยจนบวก 12 เลยนะครับ อันนี้คือผมก็จะมีแผน ใช้ชุดเนี้ย ไปยาวๆเลยครับ จนถึงเลเวล 50 เลย ส่วน patch หน้าเนี่ยช่วงเลเวล 50ถึง 60 เนี่ย ก็ต้องกลับมาดูอีกทีว่าเรายืน monster ไหวไหมนะครับ ถ้าเรายังยืน monster ได้นะครับ เรายังปั๊มยาสู้ monster ไหวเนี่ย ผมก็ยังใช้ชุดนี้อยู่นะครับ
Okay.
ก็อันนี้คือช่วงเลเวลประมาณ 50 เนาะ แล้วก็เพื่อนๆมีคำถามว่า ไม่ทำชุดฟ้าเหรอครับ ไม่ทำชุดฟ้า 41 หรอ นะครับทำไมถึงมาใช้ชุดม่วงมันเปลืองวัตถุดิบนะครับ ก็ผมมีคำตอบครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ คือที่ผมทำชุดม่วง เพราะว่าผมตั้งใจว่าผมจะข้ามไอ้ชุดนี่เลยเนี่ยชุดสีเขียวเนี่ย ผมชุดเนี้ยผมจะไม่ทำนะครับผมไม่ทำแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าทำเนี่ย คือถ้าทำตัวนี้บวก10เนี่ย แล้วเราไปทำตัวเดิมบวก12เนี่ย ผมว่าไอ้ตัวเดิมบวก12เนี่ย มันจะมี stat ที่มากกว่านะครับ แล้วก็ไอ้ตัว stat ตัวเนี้ยที่เราได้ option เสริมเนี่ย คือมันมีค่าเท่ากันเลยฮะ ทุกคนดู เนี่ยเห็นปะ PATK 2.25 Cri Damage 2.75 ใช่ปะแต่ถ้าเราไปใช้ชุดเดิมเนี่ยเห็นไหมชุดที่เราใส่อยู่เนี่ย มันก็คือเท่ากันนะครับ คือเพราะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรล่อตาล่อใจให้เราที่จะต้องไปทำไอ้ตัวสีเขียวเลย ผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำตัวนี้แหละบวก 12 นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาทำชุดทองครับทุกคน ผมจะเก็บวัตถุดิบแล้ว แล้วผมก็จะมาทำชุดทองเลย นะครับ ชุดทองเลย ชุดทองตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามัน stat เนี่ยมันล่อตาล่อใจมากนะฮะ ชุดทองเลย แล้วก็ทำไมผมถึงไม่ทำชุด ฟ้า 31 เอ้ย 41 นะครับ เพราะว่าเรื่องวัตถุดิบเนี่ยผมค่อนข้างไม่ห่วงครับ เพราะว่าทุกคนมาดูนี้ part อันนี้สำหรับบอกนิดนึงนะสำหรับคนเติม part นะครับ คือถ้าเพื่อนๆเติม part เนี่ยทุกคนเห็นไหมลูกตาเนี่ยนะครับลูกตาเนี่ย ลูกตาเยอะมากเลย ลูกตาเนี่ยโหรวมๆกันเยอะมากนะเนี่ย เกือบ100ฮะ เราลูกตาเนี่ยไปแลกเป็นวัตถุดิบได้นะครับ เป็นวัตถุดิบได้ แล้วก็เราสามารถเล่นตัวรองนะครับ ถ้าเพื่อนๆขยันเนี่ยเล่นตัวรอง 5 ตัวเนี่ย เราตัวรองไปลงดันทุกวันเนี่ย โอ้คุณได้ลูกตาเยอะมากแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะในเรื่องวัตถุดิบเนี่ยไม่น่ามีปัญหาครับเนาะสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่โอเคเรื่องวัตถุดิบนะครับ มีปัญหาหรือว่ามันหาไม่ได้มันหายากก็ ใช้ชุดฟ้า 41 บวกไปก็ได้นะครับ คือถ้า
Okay.
41 เนี่ยก็ต้องบวกประมาณสัก 13 บวก 14ผมว่าถึงจะคุ้ม นะเพราะว่าถ้าเจ้าตัวนี้บวก 12 เนี่ยผมว่า stat มันก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันเนาะเพราะว่ามัน stat บน stat ล่างมันก็ถือว่าโอเค ผมก็เลยใช้ชุดนี้เลย แล้วผมกะใช้ชุดนี้ยาวๆไปถึงเปลี่ยนเป็นชุดทองไปเลยฮะเนาะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้สำหรับ ของสวมใส่นะครับ ของสวมใส่เบื้องต้นนะครับโอเค ปิดท้ายแล้วกันนะครับ ปิดท้ายแล้วกัน ผมจะให้ดู stat ตัวผมนิดนึง มีคนถามว่า stat เป็นยังไงอ่ะอันนี้ stat ผมเนาะ ตอนนี้ PATK ก็ เกือบ 5,500 แล้วนะครับ Cri rate ก็ 86%แล้วก็ cri damage 121% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ stat นะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆ คนไหนมีคำถามก็ส่งมาคอมเมนต์ได้เลย แค่วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม